เดี๋ยวเนี้ยอะไรก็แพง
ฉันไม่กินหรอกเว้ย
ขายไม่ออกเองแล้วไปโทษคนอื่น
ไปโรงพักกับฉันได้นะคะ
ไม่คิดว่าขายแพงไปหน่อยเหรอฮะ
ออกไปจากตลาดซะเสียชื่อหมด
แพงขนาดเนี้ยฉันไม่กินหรอกเว้ยเดี๋ยวไปกินร้านนู้นดีกว่าถูกแล้วก็อร่อยด้วย
เดี๋ยวก่อนครับคุณลูกค้าคือว่าร้านนั้น แพงตรงไหนวะชุดละสี่สิบบาทเอง
พ่อค้าคะเอาขนมไข่หงส์หนึ่งชุดค่ะ
ได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาลูกที่ทอดสดๆใหม่ๆร้อนๆให้เลยนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าได้แล้วครับสี่สิบบาทครับ
ค่ะ โหพ่อค้าสี่สิบบาทได้แค่สี่ลูกเนี่ยนะไม่คิดว่าขายแพงไปหน่อยเหรอฮะ
เอาอะไรมาแพงครับร้านของเราเนี่ยใช้แต่วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลยน้ำมันเนี่ยก็ใหม่ คุณภาพของที่ใช้ก็ใหม่นะครับ
น้ำมันใหม่ดูสิเนี่ยทอดจนดำขนาดเนี้ยยังมีหน้ามาบอกว่าใหม่อีกเหรอเฮ้ย ฉันไม่เอาละสกปรกไปกินร้านนู้นดีกว่า
คุณลูกค้าครับ
เอ่อฉันเอากล้วยทอดล้วนสองร้อยบาทค่ะ
ได้ค่ะสองร้อยนะคะ
ค่ะ
ทำไงดีวะให้ร้านมันเจ๊งมันก็ย้ายไปขายที่อื่น ทำแบบเนี้ยมันตัดราคากันชัดๆ แนน
คะ
พอดีน้ำมันพืชร้านพี่หมดแล้วอ่ะแนนพอจะมีเหลือไหม พี่ขอยืมหน่อยสิ
มีค่ะพี่แต่ว่ามันอยู่ที่รถอ่ะพี่เดินไปซื้อที่ร้านขายของชำไหมคะร้านอยู่ใกล้ๆนี่เองแล้วตอนนี้แนนก็ยุ่งมากเลยค่ะลูกค้าสั่งกล้วยทอดไปเยอะเลย
ไม่เป็นไรนะแนนเดี๋ยวพี่จะขายแทนให้ แนนแบ่งน้ำมันพืชใส่ขวดให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่จะช่วยขาย
งั้นพี่รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแนนไปเอาที่รถให้ ฝากด้วยนะคะ
พี่วานหน่อยนะ
ค่ะ
ลูกค้าครับร้านเนี่ยทอดขายไม่ทัน ไปซื้อร้านนู้นไหมครับเจ้าเดียวกันอร่อยเหมือนกันเลย มามามา แนนพี่ขอโทษทีนะพอดีว่าลูกค้าเขาเนี่ยรอไม่ได้เขาเห็นว่าของทอดร้านพี่เนี่ยพร้อมขายแล้วก็เลยไปซื้อร้านพี่ก่อน
ค่ะงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วจ้า ถ้างั้นพี่ขอตัวก่อนนะพอดีว่าทอดขายไม่ทันแล้วว่ะ
เออ แม่ค้าคะรอบนี้เอารวมห้าสิบบาทค่ะ แม่ค้าคะ ได้ยินไหมคะ
อ๋อค่ะ
เอารวมห้าสิบบาทค่ะ
รอสักครู่นะคะ
แม่ค้าคะฉันเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำที่นี่มานานแล้วนะคะกล้วยทอดของคุณเนี่ยอร่อยแล้วก็สะอาด ที่คุณออกไปเมื่อกี้เนี่ยคุณคงรู้ใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น วันหลังเนี่ยอย่าให้ใครมาทำแบบนี้กับร้านคุณอีกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เสือกไม่เข้าเรื่อง
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยปวดท้องยังเลยอ่ะโอ้ย
ทุกคนครับมาดูนี่ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยดาจะพาทุกคนไปดู
ร้านกล้วยทอดร้านเนี่ยกินแล้วท้องเสียอาหารเป็นพิษแถมเข้าโรงพยาบาลเนี่ยตั้งหลายรายแล้วนะครับ
ใช่ครับเมื่อวานนะผมมาซื้อกล้วยทอดร้านนี้กินแล้วผมก็กลับไปท้องเสียทั้งคืนเลยนะครับทุกคนครับมาดูหนังหน้าแม่ค้าคนนี้หน่อยนะครับแล้วอย่ามาซื้อของร้านนี้เด็ดขาดเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อาจจะไม่ใช่ร้านฉันก็ได้
ทำไมจะไม่ใช่ ร้านสกปรกแม่ค้าจอมหลอกลวงทุกคนอย่ามาซื้อร้านนี้เด็ดขาดเลยนะครับ
ทุกคนคะ ดูร้านนี้สิคะ ไม่สะอาดเลยอะระวังจะโดนหลอกเอานะคะ
เป็นไปไม่ได้นะคะ ฉันมั่นใจนะคะว่าร้านของฉันเนี่ยสะอาดมาก น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยฉันก็เปลี่ยนใหม่ทุกวัน วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็สดใหม่ทุกวันนะคะ
นี่เธอเอาร้านกล้วยทอดน้ำเน่าของเธอเนี่ยออกไปจากตลาดซะเสียชื่อหมด
โอ้ย
พอแล้วล่ะค่ะฉันทนฟังมานานละฉันน่ะเป็นลูกค้าประจำร้านนี้มานานแล้วด้วยฉันไม่เคยได้ยินเลยนะคะว่าคนอื่นเขากินกล้วยทอดร้านนี้แล้วท้องเสียเหมือนที่พวกคุณสองคนพูดเลยค่ะ
เธอคิดว่ากล้วยทอดชุดละสิบยี่สิบบาทเนี่ยจะขายได้ไงถ้าไม่ใช้ของเน่าหรือของเสียๆใครเขาจะขายของแล้วไม่หวังผลกำไรล่ะ
แต่ฉันมั่นใจค่ะว่าร้านเนี้ยเขาทำสะอาด
ก็จริงอยู่นะคะที่น้ำมันมันแพงอ่ะแต่พวกกล้วยมันแล้วก็เผือกเนี่ยทางร้านฉันปลูกเองค่ะเลยสามารถขายได้ในราคาที่ถูกแต่ฉันมั่นใจนะคะว่าของของฉันเนี่ยสะอาดใหม่ทุกวันค่ะและที่ฉันขายให้ลูกค้าในราคาที่ถูกเนี่ยเพราะฉันเห็นใจลูกค้าค่ะ
แล้วของที่คุณเอามาขายเนี่ย คุณปลูกเองแล้วก็เก็บมาเองเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะฉันทำเองทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเอามาขายให้ลูกค้านี่แหละค่ะ
นี่พวกเธออย่าฟังความฝ่ายเดียวสิที่ยายแม่ค้าพูดเนี่ยก็แค่ลมปากดูสิหลักฐานเนี่ยคนทั้งคนเนี่ยทำไมไม่เชื่อบ้าง
ถ้างั้นฉันก็มีหลักฐานแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้หมดละ ร้านของคุณเนี่ยขายไข่หงทอด แต่ใช้น้ำมันเก่าๆ ไม่เคยเปลี่ยน แถมไม่พอนะคะ ร้านของคุณเนี่ยใช้วัตถุดิบเก่าๆที่ใกล้หมดอายุจากพ่อค้าในตลาดมาใช่ไหมคะ
นี่เธอจะมาใส่ร้ายฉันได้ไง
ฉันเนี่ยเคยซื้อของร้านคุณค่ะแพงมากชุดละสี่สิบบาทแต่ของที่ได้เนี่ยไม่มีคุณภาพแล้วก็ไม่อร่อยด้วยเหม็นกลิ่นสาบกลิ่นน้ำมันแต่ถ้าคุณคิดว่าฉันโกหกเนี่ยไปโรงพักกับฉันได้นะคะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ คนนี้จ้างผมมา มาใส่ร้ายร้านนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ที่แท้ก็พี่นี่เองเหรอที่สร้างเรื่องอ่ะ
เป็นเพราะแกนั่นแหละมาเปิดร้านแข่งกับฉันแถมไม่พอนะแย่งลูกค้าฉันไปอีก
โอ๊ย ฉันก็อยากจะทำแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันฉันถามหน่อยเถอะฉันเปิดร้านขายแข่งพี่ตรงไหนขายของก็ขายไม่เหมือนกันพี่ขายขนมไข่หงส์ฉันขายกล้วยทอดพี่ต่างหากนี่ขายไม่ออกเองแล้วมาโทษคนอื่น
ปากดีนักนะฝากไว้ก่อนเถอะ ไป
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิไอ้พ่อค้าหัวหมอ
พี่จะยอมขอโทษฉันดีๆหรือจะให้ฉันประจานพี่ลงกลุ่ม
คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะผู้ติดตามฉันเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยประจานในคนไม่ดีเองนะคะ ทุกคนคะดูหนังหน้าพ่อค้าคนนี้เลยนะคะขี้โกงอย่าไปอุดหนุนมาเด็ดขาดเลยนะคะ
ขอโทษก็โง่แล้ว
โถ่เว้ย ได้จริงๆเลย กะจะให้อีพ่อค้านั่นน่ะมากราบขอโทษถ้าเป็นจังข้าบดินให้ดูซะหน่อย
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยถ่ายรีวิวแล้วก็โปรโมทร้านให้คุณเอง
ขอบคุณนะคะ
คุณคะไม่ต้องห่วงหรอกนะคะถ้าร้านของเขาเนี่ยไม่ดีจริงสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็แพ้ภัยตัวเองนั่นแหละค่ะ
ค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ